เห็นซอมบี้เต้นบน
รีบเข้ามาเร็วพวกเราจะจำศีลแล้ว
ช่วยด้วยออกไม่ได้ออกไม่เป็น อ๋อจะทางออกแล้ว
เร็วพวกเราพวกเราจะจำศีลละจำศีล
เออ จำศีลกันเถอะ
พวกเราพวกเราจะอยู่กันที่นี่ไปสามร้อยปี นอนหลับซะ ซาบิกาโต โอบิกาตานอน
ไปเราต้องถอดเพลงออก
อย่าทุบ
แล้วก็ ความปลอดภัย
โว้ยโอ้เอาแน่นหนาหนานี้แหละ
ใช่แล้วก็
วาง
กูนานเดิงดง การป้องกันที่ดี นอนได้สิ อีกทีสิอ้า อ้า ผมคือบรมาจารย์อีกครั้งหนึ่ง เอ้ยตื่น อยากจะไปสี โอ้ยขาดใจตายไปหนึ่งปี อุ๊ย
เช้ายัง
ไม่รู้ดิ น่าจะเช้าแล้วนะ ขุดกันเถอะ
อุ้ยเหี้ย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เสกขวาน
ขอมา ขอขวานหน่อยดิขวานเขาพังเพิ่งพังไปเมื่อกี้เอง เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เออเดี๋ยวเอาขวานให้แป๊บนึง เช้าแล้ว ระบบ
เออก็มีเหล็กแล้วนี่
ระบบป้องกันแน่นหนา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 
เอาอะไรนะ
ผมว่าคุณไม่น่าจะอยู่บ้านเดียวกับผมได้
ไม่เลย
เพราะอย่างนั้นจะมีใครมาซื้อของบ้านผมเล่า
ของไง
เออผมว่าคุณน่าจะไปอยู่บ้านแฟตก่อนนะ แล้วแล้วเราแฟตมาคุณค่อยมาอยู่บ้านผมเคปะ
โอเค
โอ้ยอยากซื้อของแลเข้ามา
แป๊บฉันจะยึดบ้านนาย บ้านนายถูกยึดเพราะก๊อปปี้เร มึงก๊อปปี้เรกูใช่ไหมกูคือมิสเตอร์เร
มิสเตอร์เฮเกเก
โอเค
มิสเตอร์เฮเกเก
บ้านในแฟนไม่มีเตียง ไอ้แฟนยากจนมาก
จะซื้อเตียงบ้านผมก็ได้นะ
กี่บาทครับ
หนึ่ง หนึ่งบาทครับ
โอ้โห แล้วถ้าเกิดหกอันกี่บาทครับ โอ้
หกอันก็หกบาทครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ฉันจะหาตังค์ก่อนด้วยการรูดเสา โอ้ยฉันลืมเสา เดี๋ยวนี้ว่าใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นะแต่เป็นหินนะเดี๋ยวคูณเดี๋ยวคูณหาย อืม
ผมคือราชันแห่งปีศาจ
สรุป
อืม
ไม่น่าจะมีอะไร เออเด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 อเอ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 อโอ้ยอะไรวะ
ลูกลูกเห็บอะเริ่มตกลงมาแล้วระวัง
โอ้ my god ฝนแทบไม่ตกเลย
หมายถึงลูกเห็บเว้ย
โอ้
ตอนนี้คนนั้นอยู่ในบ้านใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าลูกเห็บมันตกอ่ะ
กำลังหาบ้าน แต่ว่าหาบ้านไม่เจอ ลูกเห็บ
ก็บอกว่า อ้าวเป็นไรอ่ะ ใครจะซื้อได้ไหมบอกว่าสามร้อยยี่สิบ
ใครมันเก็บอ้าว ใครมันขี่รางมาตรงนี้วะเนี่ย
เด็กที่ชอบดมตูดเป็นชีวิตจิตใจคือเด็กคนนี้ ดมบ้างไหม นะกาฟิว กาฟิวชอบดมตูด
มันชอบดมเลย ถ้าจับตูดคนกาตู
เหรอ
ไม่ไม่ใช่
เท
คือเป็นเกย์เหรอลูก
หนึ่ง สอง
หก คือปื้มจะมีอะไรจะบอกผมไม่ได้ใส่กางเกงในเพราะกางเกงในฉันหมดนะ
ถ้าซื้อได้จริงๆได้ของจริงไหนไม่เป็นไร ไม่เป็น อยากเน่า ที่ตูดเน่า กาชูรู้เปล่าแม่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  แม่ แม่ที่เคยทำหนังสือพ่อเลย ไม่เคยใช่ไหมที่บอกเราว่ามันต้องเล่นเออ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 
อะไรน่ะ
โอ้โห
แม่แม่
ข้าขอปลูกต้นไม้ก่อนนะเพื่อความ
เชิญ
แต่ฉันไม่มีผงกระดูกอะ อ่าไม่พอ
ของกระดูกนะครับผมบอกครับยี่สิบห้าบาทค่ะเอ้ยไม่ใช่เนื้อเนื้อหนึ่งบาทครับเนื้อกากากับหกสิบสี่เอมโมโลครับเอ้ยไม่ใช่เอ้ยกับหกสิบสี่อันครับเอาไหมหนึ่งบาทกับหกสิบสี่อัน
โอ้โหแพง
เอาวะ
ผมให้คุณสองบาทหกสิบสี่อัน
ไม่ใช่ผมหมายถึงอ่ะ ไอ้นี่นะคุณเอาแอมโมโลมาแล้วผมจะให้ผมกระดูกไปหกสิบสี่อัน
เหรอ
เออเอาไหม
กี่อันล่ะเอ็มมันลดกี่อัน
หก หนึ่งอัน
ให้กี่อันอ่ะ
ให้หกสิบสี่อัน
แต่ว่า พี่ปื้มทำที่เก็บราคาหน่อยดิ ถ้าเกิดมันโยนไป <laughs> ไม่ดี
พี่เก็บค่ะ มาในห้องมาในบ้านผมครับ
เดี๋ยวอย่าบอกว่าคุณขายของข้างนอกบ้าน
นี่
อ้า
พี่เก็บราคา
ว อ้า
หนึ่งบาทนะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาของกันครับ ของอ่ะผมกระดูกครับเอาไปเลยครับหนึ่งอัน
ส่งมา เออ
เชิญครับ ดูสี่อันอาจจะประตูอาจจะประตู
ของฉัน วู้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือของฉัน
อ๋อเจอดูดูเออดู
โอ้ยเจ็บ โอ้ดิเชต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 
แม่ ทำไมหน้าแม่กับ
เฮ้ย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 น้ำใส่ให้มันแล้ว
อ่ะ นึกว่าตายถึงค่ะ ตกใจหมดเลย
ผมจะเข้าไปยังไงอะ โอเคเจมส์ pickaxe แป๊บ
อ้าวอะไรหรือ
อืมหนึ่งสองสาม เอ๊ะไม่ครับไม่มา
อ้าวของของคุณจะซื้อเหล็กของผมก็ได้นะ
กี่บาทครับ
หนึ่งบาทเหมือนกันครับ
Oh my god
เนี่ยเนี่ยของก้อนหนึ่งเป็นบล็อกครับหนึ่งบาท เอาเปล่า เอาไหม
คุณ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 ได้หมดคุณได้หมด
มามาซื้อมาซื้อกับผมเด้เรา
งงเด้งงเด้
มาซื้อกับผมแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
และแล้วของแล้วของคุณไอคุณเอาเท่าไหร่เหล็ก
เออไม่รู้อ่ะขอหนึ่งบล็อกได้ไหม
นะครับ
หนึ่งบล็อกกี่บาทครับ
หนึ่งบาทครับ
อ้าว
ใช่ไหม
แล้วสองบล็อกอะครับ
สองบล็อกก็สองบาทครับ
หกสิบสี่อันนะครับ
ก็หกสิบสี่บาทครับ
ถ้าเกิดหนึ่งเม็ดล่ะครับ
หนึ่งเม็ดศูนย์บาทครับเอ้ยหนึ่งหนึ่งเม็ดหกสิบสี่บาทของหกขอประมาณครับยี่ยี่ยี่ห้าอันครับ
โอ้ my god โอ
เธอเธอของถึงจะถึงจะเท่ากับหนึ่งบาทครับ
้
อ่ะสรุปสรุปคุณเอาก้อนหรือบล็อก
เอาเป็นก้อนๆอ่ะ แล้วก็ที่มันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่
แบบแบบนี้ แบบนี้เท่าไหร่ครับ
ใหญ่ๆแบบน้ำเต้าน้ำเต้าอ่ะขอแบบเก้าอันเลยนะเพื่อที่
อันอันนี้เหรอครับ
เก้าอัน
อันนี้
เพราะว่าเก้าอันอาจจะทำให้สร้างบล็อกได้อ่ะ
ผมเพิ่มเลยนะ อ่ะแล้วคุณไม่เอาแบบบล็อกเลยหนึ่งอันง่าย
ผมก็เอาบล็อกหนึ่งอันนี่แล้วคุณให้แท่งมาเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปครับเองครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมค้าให้เลยดีกว่าครับ
เย่เอ้ยตก
ประสิทธิภาพร้านคาบาคาโบผม มีเยอะมีเยอะ นะครับก้อนหนึ่ง เชิญครับเอาคุณนะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
บ้านหลังนี้กี่บาทครับ
ไม่ขายครับ
อ้าว เสียงอะไรเนี่ย
ใครตดเนี่ย
คุณหรือเปล่าเออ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 โอโอเออเออเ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 อ
กูจะตัดหัวมึง
พี่ปื้ม
อาปีแล้วก็โบ
อย่าบอกนะว่า
โบ อะไร
พี่ปื้มอย่าบอกเรื่องนี้กับแฟนนะว่า
ทำไมคุณไม่ซื้อของผมล่ะของหกสิบสี่บาท ถ้าถ้าถ้าเท่ากับหนึ่งบาทของเอมโล
ผมคิดต้องการม้าออกมานะ
อ๋อแค่นี้ แล้วมาคุณเก็บของได้ไหม
เอาแล้วใส่กระเป๋าคุณคิดว่าเก็บได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
<laughs> สวยเมื่อไหร่ใส่กระเป๋าด้วยไม่
อ่าคุณครับแล้วคุณจะแล้วคุณจะมาซื้ออะไรบ้านของคุณครับเนี่ย
ไม่รู้สิครับว่าจะชื่ออะไรดีอ้า อ้า อ้า อ้า
จะซื้อเพชรก็ได้นะครับ
กี่ก้อน
เพชร ห้าก้อนยี่สิบเอมโลครับ เพราะเพราะ
ห้าก้อนยี่สิบ เอาว่าแล้วหนึ่งก้อนอ่ะ
หนึ่งก้อนก็ หนึ่งบาท เข้ามาครับ จะซื้อหนึ่งก้อนไหมครับหนึ่งบาทครับดีนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ดีนะ เก้า เพชรผมอันละเก้าบาทไอ้ไม่ใช่เพชรผมเม็ดหนึ่งหนึ่งบาทเขาบอกสนใจซื้อป่ะพี่
อืมเพชรคืออะไรเหรอครับ เออเช็ดตูดได้ไหมครับ
ซามิเดริปาโก
เลยเลย
ผมเล็งคุณแล้วนะ
อ้า
ผมเล็ง
ผมต้องการ
คุณแล้วนะ
ทำไมมันแรงจังเลยครับผมต้องการกระดาษเช็ดตูดครับ
เดี๋ยวชิดตูดได้ครับได้ครับได้ครับ
กี่บาทแล้วกระดาษเช็ดตูด
ไม่มีครับไม่มีตังค์ครับกระดาษเช็ดตรงกระดาษเช็ดตูด
น้ำตาขายไหมครับ คุณมีน้ำตา
น้ำตาล
น้ำตาลอะน้ำตาล
ขายครับ
กับไข่ไก่
มีครับขายครับ
แล้วก็ถังนม
ขายครับ
แล้วก็วัวหนึ่งตัว
ป่วยขายดิ
เออโอ้เจ็บ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมทำกระดาษเช็ดตูดก่อน
กระโดดที่ตูดกระโดดที่ตูด
เดอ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 
นี่แผนที่เหรอครับ ขอดูรอบเมืองหน่อยครับว่าที่นี่ทำไมเราไม่สร้างเป็นเมืองเลยวะเอาเปล่า
ไม่ เอา
เอ ที่นี่ก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องนึงนะครับ คือที่นี่มีที่ตัดไม้ไหมครับ ผมหาที่ตัดไม้ไม่เจอครับ
ถ้างั้นคุณก็มามาซื้อไม้จากผมก็ได้นะคะ
ผมเป็นคนตัดไม้นะครับ ที่ยากจนมากบอกเลย ยากจนยังไงวะ
เรื่องของสุดๆโอเวอร์โล
อืม
ที่กล้องเอ้ยไปดู
อืม ที่นั่น น่าจะมีที่ไหนสักแห่งหนึ่งน่าจะมีไม้นะ ต้องเดินมาตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ทางนู้น มาทางนี้ ว้ายพี่